พระเสด็จจากสวงเพื่อปวงราช คุ้มครองชาติบำรุงชนพ้นทุกเข็ญ 70 ปีรัชสมัยไทยร่มเย็น ดังเดือนเพ็ญอบอุ่นล่ายามราตรี พระเสด็จกลับสู่สวงล่วงลับแล้ว ร่มโพแก้วนิราศร้างห่างถิ่นที่ ข้าพระบาทโศกอาดูรพูนทวี พระภูมิสถิตในดวงใจนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท Polyplus Entertainment จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดสดพระราม ขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ในตลาดสดพระรามสี่
เปิดตลาดท่าเต้นใหม่เหรอหนูชอบจังเลยอ่ะท่าเต้นอะไรของพี่เนี่ย
อยากจะตบคน
เจ๊เดี๋ยวก่อน
ดูละครนาคีอยู่ดีๆมีคนมาแกล้งคำแก้วของฉัน ฉันอยากจะตบอีลำเจียก
ของกัน
ลุยลุยลุย
พี่อุ้มลักขณาค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ้ม
โอ้ยอย่าโยน
คนอินละครเรื่องนาคีกันทั่วบ้านทั่ว
เยอะไหมเยอะไหม
ไปไหนมาไหนได้ไหม
คนต้อง
ไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้แล้ว
เดินตลาด
ใช่ค่ะไปไหนต้องแบบโอ้ยอย่าเฮ็ดข่อยอย่าเฮ็ดข่อยเด้อ
ไว้ก่อนเนาะ
ไว้
ชอบเล่นร้ายแบบไหนคะลูก
ชอบบทลำเจียกเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเหรอมันได้แสดงออก
ลำเจียกมันตลกด้วยช่วงแรกมันจะแบบตลกอะไรเงี้ยแล้วก็ร้ายแบบอุ้ยจะเอาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้มาตลาดเราแทบจะแตกเลยใช่ไหมถ้างั้นช่วยไปเช็คตัวเองในตลาดอื่นดูไหมลองไปที่ตลาดอื่นดูว่าเป็นยังไง
ขอให้โชคดีแล้วกัน
ลองดูก็แล้วกันไปตลาดดอนหวายไหมคะดูว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
สาวอุ้มสุดฮอตเดินตลาดดอนหวาย งานนี้บรรดาแม่ค้าแม่ขายก็ออกมาต้อนรับกันสาสมเลยทีเดียว
ทุเรียนก็มาแล้วก็มาเลยเนี่ยต้องตี หยุดนะคะ
โชคดีของเธอนะเนี่ยที่มีเจวนิดาและเฮียทุยห้ามทับเอาไว้ทันไม่งั้นเละแน่ทั้งคู่เป็นขาใหญ่แห่งตลาดดอนหวายเจ้าของร้านเป็ดพะโล้นายหนับเอาใจสาวอุ้มด้วยการสับเป็ดให้กินเพื่อเป็นการปลอบใจซะหน่อยค่ะ
นุ่มอร่อย
นุ่ม อร่อยแล้วก็ไม่เหม็นสาบ
ไม่เหม็นสาบที่นี่รับประกันได้
เนื้อเป็ดแน่นๆหนาแต่นุ่มๆหนังบางไม่มีชั้นไขมันราดด้วยน้ำเป็ดพะโล้จิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแซ่บสุดๆเลยไม่มีกลิ่นสาบค่ะเพราะต้มพะโล้ถึงเครื่องถึงเนื้อในต้มทีหม้อใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะ
โอ้โหเฮียคะข้างหลังเนี่ยหม้อหนึ่งสามารถต้ม
หม้อหนึ่งตัว
50 ตัว
ครับผมจะเอาตัวเล็กใหญ่ผสมกัน
โอ้นี่วันหนึ่งนี่เฮียขายเท่าไหร่คะ
วันธรรมดาก็150 ถึง 200
โอ้150 ถึง 200 ตัว
ต้องบอกว่าเป็นเป็ดพะโล้ระดับตำนานที่ขายมายาวนานกว่า 80 ปีค่ะจากรุ่นอากงสู่รุ่นลูกรุ่นหลานจากเจ้าของฟาร์มเป็ดกลายมาขายเป็ดพะโล้สูตรครอบครัวเชื่อหรือไม่ว่าน้ำเป็ดพะโล้สีหม้อใหญ่หม้อนี้ไม่เคยเปลี่ยนน้ำเลยล่ะค่ะ
คือน้ำพะโล้เดิมๆเลยเราไม่มีการทิ้ง ฮะต้มวน
หมายถึงว่าเฮียไม่เคยล้างหม้อเลย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเปลี่ยนน้ำในหม้อเลย
เปลี่ยนนอกจากหม้อพัง น้ำก็ต้องเก็บไว้แล้วเปลี่ยนหม้อใหม่แล้วก็น้ำพะโล้เก่า
80 ปีที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้
ตั้งแต่รุ่นเนี่ยตั้งแต่รุ่นอากงเลย
นี่คือเคล็ดลับ
เนี่ยก็วนอยู่เนี่ยน่ะ ไม่เคยทิ้งไม่เคยอะไร
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดเคล็ดลับความอร่อยจริงๆที่สำคัญเนี่ยต้องเลือกเป็ดเนื้อดีเฮียจะใช้เป็ดพันธุ์ผสมระหว่างพันธุ์เชอรี่กับพันธุ์ปักกิ่งค่ะและต้องเลี้ยงแบบไล่ทุ่งตามธรรมชาติส่วนใหญ่จะมาจากบางเลนจังหวัดนครปฐมเนื้อจะหนาหนังจะบางไร้ชั้นไขมันนั่นเองล่ะค่ะ
ลองไหม
ทำยังไงอะคะ
เอาหนูเอาตัวเล็กแล้วกันเพราะว่าตัวใหญ่น้ำหนักมันเยอะ
หนูสงสารอะ
เราก็ต้องล้างอย่างนี้มาเพราะมัน
แต่หนูกินนะแต่หนูกินนะ
นะเนี่ยเอานี่ก่อนเราขัดปีกเขาลืม
มันยุ่ยๆอ่ะ
จัดทรงเป็ดพับปีกพับขาสอดคอจับใส่หม้อต้มพะโล้หม้อหนึ่งจะต้มครั้งละ25 ตัวเท่านั้นถ้ามากกว่านี้ความสุขอาจจะไม่ทั่วถึงกันนะคะจากนั้นก็ใส่เครื่องพะโล้ต่างๆตามลงไปได้เลย
ค่ะ
อันนี้กระเทียม
ค่ะ
ส่วนเจียวพริกหอมอันนี้พริกไทยดำ
ค่ะ
ของเราต้องใช้พริกไทยดำเพื่อสุขภาพ
อ๋อ
และนี่ก็โปยกั๊ก
โปยกั๊ก
อบเชยข่าเพื่อดับกลิ่นคาวเกลือและน้ำตาล
เกลือใช้เป็นเม็ดอย่างนี้เลย
ต้องชิมเพราะว่าเกิดการผิดพลาดเพราะเกลือบางทีเกลือมันเป็นแบบแต่ละเที่ยวบางเที่ยวก็ไม่เค็ม
เขาถึงได้บอกว่าที่เนี่ยรสชาตินะไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไม่เคยเปลี่ยน
เพราะว่าทุกอย่างเราเป๊ะหมด
เป๊ะหมดเลยครับ
ใส่ไปในหม้อเลยใช่ไหมคะ
จ้าใส่ไปเลยจ้า โอเค
ก็ใส่เหล้าครับ
เหล้าใส่เหล้า
เหล้าอะไร
ใส่เหล้าจีนอ่ะ
ตามด้วยผงพะโล้ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหลังจากนี้ก็คือเคล็ดลับการทำให้เป็ดนุ่มอร่อยและน้ำพะโล้เข้าถึงเนื้อในสุดๆนั่นก็คือการถ่ายน้ำเป็ดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะโดยจับเวลา 20 นาทีเปลี่ยนถ่ายทีทำอย่างนี้กว่า 3 รอบเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
คนจีนเขาเรียกว่าเตียวทึง
เตียวทึง
เตียวทึงหมายความว่าถ่ายน้ำในท้องให้ยิ่งถ่ายยิ่งเยอะยิ่งดี
มันก็ยิ่งเข้าเนื้อ
คนจีนเขาเรียกว่าเทียมเทียมคือทั่วถึง
ทั่วถึงอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
กว่าจะได้เป็ดพะโล้ก็ปาเข้าไปเกือบ2 ชั่วโมงเลยทีเดียวงานนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเป็ดพะโล้ได้ที่พร้อมโซยแล้ว
เฮียก็รู้เลยนะคะว่ากี่นาทีปุ๊บปั๊บมันจะแบบสุก
เราจะมองรู้
มองเฉยๆเนี่ยนะคะ
มองรู้ฮะเวลาเป็ดนิ่มเนี่ยหนังมันจะฉ่ำๆเลือกขึ้นมาเนี่ยเขาจะเด็กเขาจะเอานิ้วสัมผัสดูกดเนี่ยอย่างเงี้ยนิ่มแล้วนะ ผิวหนังจะฟูขึ้นมาเลยเนี่ยนิ่มแล้วเนี่ยอย่าเอามือกดเนี่ยยวบเลยอย่างกับขนมถ้วยฟู
อยากลอง
แล้วเอากด
ร้อนไหมอ่ะ
ร้อนนิดหน่อยจิ้ม
อ๋อมันนุ่มๆดุ้งดุ้งดุ้ง
เฮียบอกว่ากว่าจะเชี่ยวชาญก็ใช้ประสบการณ์อยู่หลายปีงานนี้สาวอุ้มขอลองมั่งว่าจะมีนิ้วสัมผัสขั้นเทพแบบเฮียอะเปล่า
ตัวนี้ก่อนนะ
ตัวนี้นิ่มไหม
นิ่มแต่ว่านิ่มไม่สุดเหมือนสุกได้อีกอ่ะใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องหนึ่งตัว อันนี้ยังไม่สุกปะยังตึงอยู่เฮ้ยเห็นไหม
เก่ง
ใช้ได้อันนี้นะคะอันนี้นิ่มแล้วอันนี้สุกแล้ว ทายถูกทั้ง3ตัวเลย
เก่งมากเก่งมาก
โอ้
เฮียทุยสวัสดีค่ะ
หอมมากอยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นจังเลย
เมื่อกี้เรากำลังคุยเรื่องน้ำพะโล้
ยิ่งเก่ายิ่งหอมยิ่งอร่อย
แล้วเฮียค้างมากี่ปีแล้วฮะ
โอ้ตั้งแต่แรกตั้งแต่รุ่นอากงเนี่ยไม่เคยทิ้งเลยครับ
มันไม่เสีย
ไม่เสียครับเพราะว่าเราต้มอยู่ทุกวัน
พี่อุ้มเขาบอกค่ะบอกว่าให้พวกเราเรียกเป็ดพะโล้ในหนังว่าอะไรนะคะพี่
เป็ดพะโล้100 ล้านค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละเอางี้ช่วงหน้ามาฟังตำนานเป็ดพะโล้100 ล้านแห่งตลาดดอนหวายกันต่อค่ะ
ต้องบอกว่าที่ร้านเฮียทุยนะคะเลาะเป็ดได้รวดเร็วมาก
มือเลาะของเราชื่ออะไรคะเลาะสัก
บอยครับ
น้องบอย
บอยมีดบินครับ
บอยมีดบิน
ควรถอยออกมาหรือเปล่า
พวกเราถอยก่อนไหม พร้อมแล้วบอยเริ่มได้เลยนะครับเริ่ม อีลำเจียกไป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  เฮ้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 
แล้วไม่ติดกระดูกด้วย
เนื้อติดกระดูก
ไม่เฮ้เฮ้
เร็วเร็วเลย
ลืมตั้งเวลา
ถือเลขอยู่เพลินมัวแต่
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เพลิน
ทำไมเป็นอย่างนี้
อุ้มเคยลองบ้างยัง
ลองแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
โอ๊ยไม่อยากจะบอก
เอางี้
รอดไหม
จะรอดหรือว่าจะร่วงตามไปดูกันต่อว่าพี่อุ้มเป็นยังไงคะ
ร้านเป็ดพะโล้ในหนับทุกวันนี้มีเฮียทุยน้องชายสานต่อและยังคงอยู่ตลาดดอนหวายมายาวนานกว่า 80 ปี
คนจะซื้อก็กักหนึ่ง
กักคืออะไรคะ
กักคือเศษ1/4ตัวหนึ่งจะแบ่งเป็น4ส่วนเขาเรียกกักหนึ่ง
กักเท่าไหร่
2 บาทเอง
จนกระทั่งตอนนี้
ตัวใหญ่สุด400แล้วครับ
มีราคาตั้งแต่300ไปจนถึง400 บาทวันหนึ่งขาย150ถึง200 ตัวยิ่งเป็นเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงค่ะนึกว่าแจกฟรี
แล้วถ้าเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ประมาณ600-700
600-700 ตัว
เคยขายได้เต็มที่วันพ่อนะฮะ 1,300 ตัว
1,300 ตัว
ขายปลีกนะฮะไม่ได้ขายส่งนะ
สุดยอดเลยค่ะเฮีย
ตรุษจีนถ้าลองช่วงก่อนๆเนี่ยผมขายได้ 8,000 กว่าตัว
8,000 กว่าตัว
วันเดียวครับขายได้ล้านกว่าบาท
เขาถึงว่าเรียกว่าเป็ด100 ล้านถูกไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ
นี่แหละค่ะเป็ดพะโล้100 ล้านของแท้ขายดิบขายดีเพราะฝีมือจริงๆโดยเฉพาะการเลาะเป็ดขั้นเทพที่สามารถเลาะได้รวดเร็วมากๆ
อุ้ยตื่นเต้นจังเลยเหมือนพี่เขาแบบคล่องมากเลยอ่ะกระดูกกระเดิกออกตรงไหนยังไงเนี่ย
ครับเหมือนเราถอดเสื้อผ้าครับ
ถอดเสื้อผ้า
ครับผม
ถอดเสื้อผ้ามันง่ายนะพี่
ใช่ครับ
แม่เฮียบอยเขาสุดยอดจริงๆค่ะงานนี้สาวอุ้มเลยขอแข่งบ้างดูสิจะไหวไหมเธอ
เอาละ
เอาดูสิเอาน่องทิ้งไป
ดูถ้าสาวลำเจียกจะไม่รอดแฮะกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานทีเดียว
โอ้ยครึ่งตัวเกือบ2 <laughs> นาทีขายเลยค่ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะ อุ้ยได้ตั้ง500เห็นไหมคะเฮงเฮงเฮงนะคะ
นอกจากเป็ดพะโล้ขายดิบขายดีแล้วที่ร้านยังมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดทอดมันห่อหมกสารพัดที่จะขายค่ะและที่ขายดีอีกอย่างก็คือต้มฟักมะนาวดองที่เจ๊กับเฮียเนี้ยดองมะนาวเองเลยล่ะค่ะ
เอามะนาวเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะแล้วก็ใช้เกลือนะคะเกลือเนี่ยค่ะเกลือสมุทรค่ะแล้วก็วน
คือคลึงมะนาวเปลือกมะนาวให้มันเข้ากันกับเกลือเนี่ยเหรอคะ
ให้ความขมของมะนาวออก
เขาเรียกว่าสครับอย่างนี้ไหมคะเหมือนเราสครับ
เสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนำไปต้มให้สุกเหลืองจากนั้นตากแดดให้ผิวเหี่ยวย่นกว่า 2 วันแล้วก็นำไปดองใส่โหลด้วยน้ำปลาอย่างดี
ดองเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้อันนี้คือกี่เดือนนะคะ
อันนี้ร่วมปีครับ
ร่วมปีอยากดูเนื้อข้างในค่ะ
เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้กึ่งวุ้นเลยมะใกล้ๆวุ้นแล้วเนี่ย
ใกล้ๆวุ้นแล้ว
มะนาวสูตรของเรานะคะรับประกันไม่ขมค่ะชิมได้เลยค่ะ
จ้าลองชิมดู
ถ้าขมนะให้ลูกละพันเลยค่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
อร่อยอ่ะ
ผมไม่ลูก
ไม่ขมเลยค่ะ
ต้มฟักมะนาวดองใส่น่องเป็ดพะโล้ที่ต้มจนไม่มีมัน ตักเสิร์ฟทีละชามแบบนี้ละค่ะอุ้ยน้ำลายจีไหล
เป็นไงกลม
อร่อยมากเลยอ่ะ
กลม
เลอค่ามาก
ผมเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวไม่มาก
เปรี้ยวเค็มๆนิดๆหุยอร่อยขอกลับบ้านได้ไหมคะ
เอาเลยค่ะ
งานนี้ห่อกลับบ้าน1ถุงใหญ่ พร้อมเป็ดพะโล้3ตัวเลยล่ะค่ะ ของเขาดีแบบนี้ล่ะค่ะ ลูกค้าถึงตรึม ยังไม่ทันไรก็ขายหมดไม่มีเหลือค่ะ สมเป็นเป็ดพะโล้100 ล้านทีเดียว แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะถ้าย้อนกลับไปตอนเฮียยังเด็กๆ ชีวิตก็ลำบากติดลบเลยทีเดียว
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ สมัยก่อน พ่อแม่เนี่ยจะมีลูกเยอะ 8 คน ลูกเดือดร้อนก็ต้องไปกู้เข้ามา
ค่ะ
กู้หลายที่แล้วเพื่อให้ลูกได้อยู่ได้ เห็นลูกไม่มีกินยังไงก็ต้องไปกู้เขา
เฮียบอกว่ากู้ชาวบ้านไปทั้งตลาดรวมแล้วกว่า 10 เจ้า เป็นเงินเกือบ 200,000 บาทค่ะ แต่ในท้ายที่สุดเฮียก็ลุกขึ้นสู้เพื่อแม่ ด้วยการตั้งปณิธานในใจนี่ละค่ะ
ผมมา สะท้อนใจเขาว่า เห็นเจ้าหนี้น่ะมาทวงเงินคุณแม่
อันนี้คือเหตุการณ์ที่ทำให้เฮียนี่ลุกขึ้นมาสู้เลยใช่ไหมคะ
ฮะซึ่งณตอนนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ผมก็เลยบอกว่าเจ้าหนี้บอกว่า ตราบใดถ้าลองผมยังมีชีวิตอยู่ หนี้นี่ไม่ต้องกลัว ผมต้องจ่ายให้หมด
ค่ะ
นะแล้วก็พวกชาวตลาดก็เหมือนดูถูกเราด้วยว่าโอ้ยจะไปได้สักกี่น้ำ
ค่ะ
แรงจูงใจตรงนั้นฮะ
เพราะคำดูถูกเกิดเป็นแรงบันดาลใจ สู้ยิบตาตั้งหน้าตั้งตาขายเป็ดแบบไม่มีวันพักเลยทีเดียว
สู้จนที่ว่าผมทำงานแบบว่าแทบไม่มีเวลาพักผ่อน
ค่ะ
จากอายุ 13 14 เนี่ยทำงานมาตลอดกว่าจะหมดหนี้ได้เนี่ยประมาณ 5-6 ปี
ตอนที่เฮียบอกแม่ว่าเฮ้ยเราใช้หนี้ปลดหนี้แทนแม่ทั้งหมดได้แล้ว
คือ ท่านดีใจมากเลย
พอหมดตรงนั้นได้ทุกอย่างก็
โอ้ตอนนี้ก็สบายใจแล้วภูมิใจมากเลยที่ว่าเราเป็นคนที่ว่า ปลดหนี้ให้แม่ได้ จนประสบความสำเร็จทุกวันนี้ นะกล้าพูดได้เต็มปากเลย
ค่ะ
จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื่นตัน จะตอบแทนบุญคุณด้วยฝันที่ต้องเป็นจริง
เริ่มตอนรุ่น
มันสุดยอดเลยอ่ะ
เนาะ
นี่เขาคุยกัน
ตอนที่เฮียเป็นหนี้ที่แม่เป็นหนี้แล้วแบบว่าลูกหนี้เอ้ยเจ้าหนี้
มาตาม
ตอนนั้นเป็ดตัวเท่าไหร่นะ
ก็ขายปีกก็ตัว 20 บาท 25 บาท
ตัว25 บาทเป็นหนี้200,000นี่มันเรื่องใหญ่มาก
เงินแสนนี่ถ้าเทียบกับตอนนี้สักเท่าไหร่
ก็ประมาณ
10 ล้านอ่ะ 5-6 ล้าน
ประมาณ3 ล้านได้
3เองเหรอโอ้ยแล้วก็จะหมด
สุดยอด
หลายปีเหมือนกันนะ
แล้วมีคนสืบทอดไหมคะ
ก็จะมีลูกสาวอะ
คือเฮียเนี่ยมีลูกเป็นแฝดแต่จริงๆถ้าถามหนูแฝด3ค่ะเพราะว่า3คนนี้ค่ะนี่หันไปดูเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
คนเดินไปไหน
อันไหน
เป็นแฝด3
คนไหนลูก
ไหนใครลูกยกมือขึ้น
มีลูกสาว
และอีกคนละคะ
คนที่ใส่เพชรเม็ดใหญ่ที่สุด
เมีย แต่งตัวเหมือนกัน
เลย
เจ้านายครับ
เจ้านายแล้วแต่งตัวเหมือนกันอย่างนี้เดินไปข้างนอกตลอดเลยอย่างเงี้ย
สไตล์เดียวกันสไตล์เดียวกันเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าเรื่องสามสาวนี่นะสามสาวนี่ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะสักครู่ค่ะ นี่ฉันเห็นกระล่อยกระหลิบไอ้มดดำมันทีนึงแล้ว เผลอแป๊บเดียวแม่
ชัดเจนมาก
อันนี้มันเป็นตำนานของเป้าเขาเป็นตำนานรักระหว่างเป้ากับสัวเรามาคุยเรื่องของอุ้มดีกว่าไปลองชุดเจ้าสาว
ยังค่ะยังแค่
ของใครก่อนของใครก่อน
น้องก่อนน้องสาวก่อน
นิวแต่งยัง
ของน้องนิวก่อน
เหมือนแค่ไปกับน้องนั่นแหละค่ะแล้วก็ไหนๆไปก็ตัดลองวัดตัวไว้ก่อนดีไหมอะไรอย่างงี้น้องแต่งก่อนค่ะน้องแต่งมกราใช่
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเจวนิดาเมียเฮียทุยเนี่ยก็แอบดูดวงให้พี่อุ้มแล้วด้วยนะ ดูว่าอะไรเห็นแบบนี้ต้องบอกว่าดูแม่นมากนะไม่เชื่อลองไปฟังค่ะ
คนจะเฮงคนจะรวยไม่ใช่แค่ขยันอาหารก็ต้องรสเลิศด้วยที่สำคัญเนี่ยทำเลดีๆก็เป็นส่วนสำคัญแต่เชื่อไหมคะว่าร้านเป็ดพะโล้ในหนับกลับอยู่ตรงทางสามแพร่งที่หลายคนเชื่อว่าไม่ดีเลยล่ะค่ะ
ที่ตรงเนี้ยเป็นทางสามแพร่ง นะสมัยก่อนจะมีเด็กตกน้ำกัน ปีหนึ่งหลายๆคน
ตรงนี้เลยแล้วเสียชีวิตด้วยค่ะ
เสียชีวิตเยอะเลยอ่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้เชิญพระอาจารย์ชาวเวียดนามมาทำพิธีตั้งศาลเป็นหินสลักชื่อไว้เรียกว่าศาลเจียงไทกงเทพเจ้าแห่งน้ำค่ะและเคารพกันมายาวนานกว่า100 ปีเลยทีเดียว
เขาก็สอนว่าให้ไหว้เรามีลูกเนี่ยบอกว่าต้องเอามาไหว้นะก็เอากล้วยส้มอะนะมาไหว้มานั่งไหว้แล้วบอกโกงเนี่ยลูกออกลูกมานะชื่อนั้นชื่อนี้มาไหว้แล้วเด็กอย่าให้ตกน้ำก็ทุกบ้านนะคะก็จะ พอมีลูกเด็กเล็กแดงก็จะเอามาไหว้
และทุกวันบรรดาพ่อค้าแม่ขายรวมทั้งเจ๊กับเฮียก็จะนำของไหว้มากราบไหว้ศาลเจ้าเจียงไทกงทุกวันไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียวค่ะ
มีคนทักหลายคนว่าไอ้อยู่ทางสามแพร่งทำไมขายดี
เพราะว่าเราก็ไม่ลบหลู่
เราไม่ลบหลู่ท่านเรากราบไหว้ท่าน แล้วก็ขอพรจากท่าน
ตั้งแต่บัดนั้นนะ ไม่เคยมีเด็กตกน้ำ
อีกเลย
ที่ดอนหวาย
หลายสิบปีแล้วไม่มีเลย
วันนี้สาวอุ้มมาเยี่ยมชาวตลาดน้ำดอนหวายทั้งทีเฮียทุยก็เลยทำเมนูพิเศษให้กินค่ะซึ่งเป็นเมนูที่หากินยากมันคืออะไรคะเฮีย
เรียกก๋วยบะเป็ด
ก๋วยบะ
ก๋วยบะเป็ดเหมือนคล้ายๆไส้กรอกส่วนมากจะใช้หมูทำแต่อันนี้เราจะใช้เป็ด
เมนูนี้เป็นเมนูของครอบครัวค่ะเฮียจะทำให้ลูกสาวฝาแฝดกินทุกวันจันทร์ที่เป็นวันหยุดซึ่งสองสาวเนี่ยชอบฝีมือเตี่ยมากๆเอาเป็นว่าคุณแม่บ้านพ่อบ้านเตรียมจดสูตรเลยค่ะไม่ยาก
เป็ดหนึ่งตัวเลาะเนื้อเสร็จ
ค่ะ
แล้วก็ไปบดใส่ชวนเจียว
ไอ้ที่เป็นลูก
พริกหอม
ใช่ไหมคะ
พริกหอมคั่ว แล้วก็บดตำให้ละเอียดน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
3 ช้อน
3 ช้อนมีขายในร้านไหมคะ
ไม่มีแล้วครับส่วนมากเราทำทานครอบครัวนะครับเพราะมันทำยากและอย่างหนึ่งเป็ดมันแพง
อันนี้เป็นเมนูพิเศษให้อุ้มเลยใช่ไหม
เพื่อต้อนรับคุณอุ้มเลย
เป็นสมาชิกใหม่นะ
อันนี้เสร็จแล้วนะ แล้วก็ใส่ต้นหอมตามด้วย มันแก้วครับ
ให้มันกรอบ
ให้มันกรอบฮะเวลาห่อเนี่ยเนื้อเป็ดได้กรอบ
จากนั้นตอกไข่ไก่ลงไปให้นุ่มตามด้วยแป้งมันลงไปเวลาห่อด้วยฟองเต้าหู้ก็จะได้ไม่หลุดค่ะจากนั้นนำไปทอดให้เหลืองกรอบจิ้มกับซอสพริกกรอบอร่อยฟินสุดๆเลย
นะมันจะมีรสหวานนิดนึง
อร่อยอ่ะ
สมกับที่เป็นเมนูครอบครัวค่ะได้กินกันทั่วทั่วโดยเฉพาะฝาแฝดกล้วยส้มชอบที่สุดกินเอากินเอาไม่วางมือเลยล่ะค่ะสังเกตไหมคะว่าทั้งเจแล้วก็ลูกฝาแฝดเนี่ยจะมีอะไรคล้ายๆกันโดยเฉพาะทรงผมที่ไปไหนมาไหนใครๆก็จะทักว่าเป็นแฝดสามเลยค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกเป็นแฝดสามอะคะ
จริงๆแล้วนะคะซอเนี่ยจะบอกกล้วยส้มเนี่ยค่ะว่าตามตำราจีนเนี่ยค่ะเขาให้เปิด โงเห้งอะเปิดโงเห้ง
เปิดโงเห้ง
จะได้มีโชคมีลาภนะคะจะได้ค้าขายอะไรจะได้รุ่งเรืองใครเห็นก็จะได้รักเมตตาสงสารซอก็บังคับให้เขาแบบรัดผม ขึ้นไป ให้เปิด
ถึงณปัจจุบันนี้ไม่เคยปล่อยผมเลยค่ะ
มัดผมตลอดเลยเหรอะคะ
มัดผมตลอดค่ะ
อุตะไม่เชื่อดูรูปถ้าไม่มัดผมเปิดหน้าผากเจไม่ยอมเลยเชียวสาวอุ้มเลยรีบรวบเถิกทันที
ดีมากเลยค่ะ
ในหัวหน้าผากหนูมันถือว่าเป็นโหงวเฮ้งที่ดีไหมคะ
ดีมากค่ะคุณอุ้ม
จริงเหรอคะ
เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ถ้ารักใครแล้วรักด้วยใจจริง
จริงค่ะ
นะคะอย่าเพิ่งบอกอะไรซ้อนนะ น่ารักด้วยใจจริงตอนนี้คุณอุ้มอายุอะไหรคะ
33
33เนี่ยเข้าอยู่ช่วงนี้ดีมากถ้า40กว่าคุณจะดังยิ่งกว่านี้ค่ะ
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดพระราม4ขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
โอ้โห นะ
เดี๋ยวเราดูกล้วยส้มเคยเอาผมลงมาบ้างไหมลูก
ไม่เคยค่ะนอกจากตอนนอน
ตอนเล็กๆจะไว้ผมม้าแล้วก็ไม่สบายบ่อย แม่ก็เลยพยายามรัดผมให้เขา
ค่ะ
แล้วพอโต พอจบแล้วจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยเขาก็ ยังไม่ค่อยเชื่อแม่เท่าไหร่แม่บอกว่าเปิดผมมาลูก ไม่งั้นหนูจบมานะงานก็ยังไม่ได้นะถ้าหนูไม่เสริมโหงวเฮ้งอย่างเงี้ยโทรเรียกไหมคะ
พอทำเสร็จแล้วเป็นไง
2 ถึง 3 เจ้าค่ะ
สามเจ้าเลย
เขาเรียกกันหมด
เจ๊ขาหนูจะได้สัก100 ล้านเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวหนูต้องเปิด
คุณหนูแหม่มคนสวยนะคะขอเรียกอย่างนี้เลยค่ะ100 ล้านอยู่ข้างล่างนะคะอยู่ข้างหลัง เกิน100 ล้านค่ะรับประกันซอรับประกันค่ะซอการันตีค่ะ
ลายมือที่น่ะติ๊กสีว่าเหมือนผู้ชาย
น่ารักมากเลย
เรียกง่ายๆว่าใจเด็ดเดี่ยว
โอ้น่าจะใช่เลยนะคะ
แสดงว่ามีแฟนกลัว
จะมีโชค2ชั้นนะคะ
จะมีโชคสองชั้น
จะมีโชค2ชั้นจะมีโชค2ชั้นนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ตั้งสำนักกันเลยดีกว่า
ดูฟรีครับดูฟรี
ก็อย่างนี้ดีกว่าวันนั้นที่ไปเนี่ยชอบใจอะไรมากที่สุด
ชอบใจอะไรมากที่สุดเหรอคะชอบต้มตุ๋นมะนาวดองเอามะนาวลองมากินแบบสดๆอะค่ะตอนที่แบบว่าต้มเสร็จแล้วไม่ขมอร่อยมาก
งานนี้ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวต้องเฮงด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องอุ้ม-ลักขณาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
และขอบคุณเจ้และเฮียด้วยขอบคุณค่ะ
คุยและเจ
กล้วยส้มด้วยนะลูก
กล้วยส้ม
กล้วยส้มด้วย
แฝดในตำนานดอนหวาย
ใช่แล้ว
เอาละช่วงหน้าค่ะจะพาไปเดินตลาดที่ซุกซ่อนอยู่ในถนนพระราม4นี่แหละเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักตลาดนี้มาก่อนอย่างแน่นอนรวมทั้งเจทั้งสองคนด้วย
แอบขนาดนั้นเลย
จริงๆแอบอยู่สักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ยกให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสรับใช้บริการความสุขแก่ทุกท่าน ดูจากแฟนเพจของเรานะคะ
จะ4 ล้านแล้ว
เอาได้ยินว่าจะ10 ล้านแล้ว
จะ10 ล้านค่ะขาดอีก6 ล้านมาเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้พวกเราก็จะเข้าไปเนาะแนะเผลอๆลองแอบดูจะมีชื่อพวกเราด้วย
ใช่
ดิฉันชอบเข้าไปเล่น
เขาพูดถึงเรื่องเล่นเกม นี่จะบอกว่าแฟนๆ เนี่ยเขาแย่งกันตอบหลายพันคนมากนะคะมีรอบหนึ่งทีมงานถึงขนาดกับปวดหัวมีทั้งมาจากในประเทศมีจากต่างประเทศคือไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีเพราะของที่เราจะให้เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดมากๆก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจที่ทางพวกเราก็เล็กๆน้อยๆอยากจะให้วันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าต้องตามหนูไปตลาดที่นี่ก่อนค่ะตลาดแม่บ้านตลาดเล็กๆที่อยู่แถวๆพระราม4เนี่ยแหละค่ะดูให้ดีคำถามอยู่ในนั้นตามไปเลยค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวตลาดนัดแม่บ้านนะครับตั้งอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านรักซอยแสงจันทร์ถนนพระราม4นะครับต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนของแม่อุ้ยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าสมัยนี้ยังมีบ้านมีสนามหญ้าแบบนี้อยู่กลางกรุงนะครับ
พี่อุ้ยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆเป็นคนสุขุมวิทนี่แหละค่ะแล้วก็รู้พื้นเพว่าสุขุมวิทนี่ก็เป็นบ้านสวนเนี่ยบ้านกล้วยใต้นะตรงนี้นะคะแล้วก็เลยไปนิดนึงคือกล้วยน้ำไทยนะคะเลยไปตรงนู้นคือคลองเตยเลยไปอีกคือบางจากสมัยก่อนนะคะแถวนี้คงจะเป็นพื้นที่สวนแหละ
แต่ที่สำคัญเลยต้องบอกว่าที่นี่ทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนจะมีตลาดนัดเรียกว่าตลาดนัดอะไรนะคะ
ตลาดนัดแม่บ้าน
ตลาดนัดแม่บ้าน
ใช่แต่อยากให้คุณแม่
พาลูกๆมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
พาลูกๆมาแล้วก็มาดูแล้วมาทำอาหารให้ลูกทาน
มาดูของเล่นบ้างค่ะคุณผู้ชมเป็นของเล่นที่พัฒนาสมองเลยทีเดียว
ค่ะเป็นของเล่นธรรมชาติค่ะของเล่นแนว slow play อยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้เล่นของเล่นธรรมชาติค่ะได้สัมผัสกับไม้จริงๆอะค่ะแล้วก็มีคอลเลกชันที่
คอลเลกชันนี้คืออะไรคะ
เขาเรียกว่า 141 Craft Room ค่ะก็คือจะชวนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาลงมือทำชิ้นงานอันนี้เป็นการทอเป็นกี่พกพาค่ะทอง่ายๆทอง่ายๆของเด็กเนี่ยเราก็จะมีเข็มให้อะค่ะเป็นไม้อย่างนี้ค่ะเราก็จะบอกว่า1เว้น1ค่ะก็คือขึ้นลงอย่างเงี้ยค่ะเน้นที่การลงมือทำแล้วเขาก็จะเห็นจริงๆว่าเมื่อเขาทำแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นผลงานเป็นชิ้นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
สินค้าจากฝีมือน้องๆก็มีอยู่หลายร้านให้ได้เลือกกันนะครับหรือว่าจะเป็นงานฝีมือเหล่านี้ก็ส่งตรงมาจากบนดอยเลยแหละครับ
น่ารักมากคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นงานแบบทำมือเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นของ เด็กๆในศูนย์การเรียนย่าแพรกสารวินแม่ฮ่องสอนค่ะเด็กๆก็จะเรียนเรื่องทอผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เขาก็ปักกันเป็นใช่ไหมคะน้องๆ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นวิถีเขาเลยค่ะที่เย็บเสื้อปกติ
เขาก็เอาผ้าชุดที่เป็นกะเหรี่ยงเนี่ยมาแล้วเขาก็เอามาปัก เป็นลายนู้นลายนี้ก็เพิ่มมูลค่าได้อีกรายได้ที่ขายได้ก็จะไปช่วย
ค่าใช้จ่ายในศูนย์การเรียนนะคะ
อีกร้านหนึ่งก็มีพ่อครัวญี่ปุ่นตัวน้อยทำขนมปังรัสเซียที่คุณแม่สอนเอามาขายด้วยนะครับจะอันเนาะอันเนะขนาดไหนเนี่ยไปชมพร้อมๆกันนะ
อิคุระเดสกัส10 บาท
เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะคะ
10 บาท
10 บาท
10 บาทครับ
ลดไม่ได้
ลดราคาไม่ได้เอ้ยทำไมไม่ไล่ บ้านนี้เป็นครอบครัวชาวญี่ปุ่นคุณผู้ชมค่ะมีขนมปังอะไรบ้างครับอะไรบ้างเนี่ย potato
ข้างใน beef
อันนี้เป็น beef ไส้เนื้อ
อันนี้
เป็น
มันฝรั่ง
yes sir เป็น potato เม็ดมันฝรั่งอันนี้เป็น fruit cake they made it
ลูกชายทำอันนี้ค่ะ
เขาทำสกุตะ อ่ะ ผมทำเก่งครับ
แม่แก้มคุณน้องเนี่ยน่าหยิกจริงๆเลยนะครับนอกจากจะเป็นฝีมือเด็กๆแล้วของดีของอร่อยต่างถิ่นก็ขนมาขายกันเยอะเช่นกันอย่างเช่นปลาช่อนแปรรูปจากนครปฐมนะครับไข่ไก่สดๆจากฟาร์มอารมณ์ดีขนมงาครับขนมท้องถิ่นเมืองเพชรเนี่ยก็มีให้เลือกกินหิ้วกลับบ้านกันได้ตามใจชอบเลยละครับแต่มีอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่อยากให้มาอุดหนุนกันมากๆไม่บอกดีกว่าว่าเป็นอะไรไปติดตามชมพร้อมๆกันนะครับ
ขนมบัวลอยเข้าใจได้แต่โลกเงียบคืออะไรคะ
ที่มาได้คือลูกศิษย์นะคะแต่ว่าลูกศิษย์ ก็จะหูหนวกเพราะนั้นเขาไม่ได้ยิน
เขาจะไม่ได้ยิน
ใช่เวลาที่เราอยากจะซื้ออะไรเขาเนี่ยเราก็ต้องทำภาษามือขนมอะไรคะ ขนม
อันนี้คือคำว่าขนม
นะคะ
แล้ว บัวลอย
ลอย
แล้วก็
บัวลอยใช่ค่ะบัวลอย
เอาแล้วถ้าใส่ไข่
ถ้าไข่ทำมืออย่างนี้ไข่
อันนี้ไข่
ใช่
ถ้า2นิ้วเป็น30 1นิ้วเป็น20
ใครอยากจะสั่งกินก็มีคำอธิบายเป็นภาษามือให้ได้ลองทำกันนะครับขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตลาดนัดแม่บ้านเขานัดกันทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนวันเดียวเท่านั้นนะครับที่โรงเรียนอนุบาลบ้านรักซอยแสงจันทร์เลยตึกช่อง3มาแค่2สะพานลอยเท่านั้นนะครับโรงเรียนไหนจะทำตามแม่อุ้ยเขาก็ยินดีเลยแหละครับ
เลยนะคะ
น่ารักที่สุดเลย
มีของมา
ของที่เราจะเอามาแจกวันนี้ก็อันนี้เลยค่ะ
อืม
กีมือ1 ชุดแล้วก็เสื้อ2ตัวแบบนี้
อืม
หนูแหม่มถืออันนึงจะให้ดูว่าเสื้อเนี่ยนะคะเป็นเสื้อเด็กนะคะ
อืม
เก
แล้วก็เป็นลายเส้นที่เราเห็นเส้นประเนี่ยนะคะคือพอน้องโตแล้วเนี่ยเราก็ตัด
๋
รูปช้างเนี่ยตามเส้นประแล้วก็เอามาเย็บ
ใช่
แล้วก็ยัดนุ่นแล้วก็จะกลายเป็นตุ๊กตา
ใช่เขาบอกว่าคือพี่ที่เขาทำเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเวลาเรามีลูกใช่ไหมคะเราก็อยากเก็บเป็นความทรงจำไง
เสื้อที่
อืม
ถ้าสมมติเสื้อที่เก่าแล้วไม่ได้ใส่แล้วก็ตัดออก
เก่าแล้วไม่ทิ้ง
อืม
มาว่าทำงานฝีมือได้อีกคำถามคือ
คือ
ไม่มีคำถาม
นั่นไงก็บอกแล้วไงหมวย
อย่างนี้รอบนี้เนี่ยถ่ายรูปมาเลยค่ะคุณผู้ชมถ่ายรูปกับน้องๆหมายถึงว่า
เบลอเอาไหมเบลอเอาไหม
น้องๆไหนน้องๆไหน
หมายถึงว่าถ่ายรูปกันเองเนี่ยที่บ้านเนี่ยถ่ายกันเองเป็นครอบครัวก็ได้จะคนเดียวก็ได้จะอะไรก็ได้พร้อมกับทำท่าประกอบด้วย
แล้วทำท่าอะไร
เสร็จทำท่าตลาดสดพระรามสี่
อ๋อให้คิดเอง
ให้ create กันมาเลยเอาแบบแซ่บที่สุดอันไหนที่โดนใจเราเอาไปเลยค่ะทีมงานเราจะเลือกมา3คน3รางวัลเท่านั้นนะคะ
ก็ดีนะคุณผู้ชมค่ะลองแวะไปดูตลาดที่ไอ้หมวยพาไปเมื่อสักครู่นี้
วันอาทิตย์ต้นเดือนเท่านั้นมีทุกเดือน
ชื่อตลาดว่า
ตลาดนัดแม่บ้าน
เลิศพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดพระราม๔สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้